แม่ลูกของไผเนาะครับเนาะนี่
แม่ลูกสี่หมื่นสาม
ของเจ้าบ่ห้อย ทั้งสองโคมเลยบ่ อ่า มาเบิ่งโคมหน่อยนี่พี่น้อง แม่ลูกลูกโตแม่ สามสามหมื่นสองนี่ราคาห้องบ่ครับ
ครับต่อได้
ยังยังต่อได้อยู่เนาะ
ตัวแม่ครับ
เออแม่ลูกลูกตัวแม่สามหมื่นสอง แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวก เป็นลูกที่ใดพะนอนห้อย
ลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะตัวนั้นแม่เป็นยังไงครับตอนนี้ท้องว่างหรือทำมาแล้ว
ท้องว่าง
ท้องว่างเนาะ สามสิบสอง ต่อรองได้เด้อพี่น้อง งัวไทยครับพี่น้อง ยังง่ายๆสามสิบสองรถได้ลูกตัวแม่ยังต่อได้อยู่ อ่าแล้วก็มาโคมใหญ่ขึ้นมานี่พี่น้องเท่าไหร่ก็ครับโคมนี่
สี่หมื่นสาม
สี่สิบสามสี่หมื่นสามพัน ได้ลูกตัวแม่คือกันสี่หมื่นสาม แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่นี่สูงน่าจะร้อยสามสิบ ห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง ครับ แต่ลูกนี่สูงเกือบร้อยยี่ละพี่น้องน่าจะร้อยสิบห้าขึ้น ไอ้แม่เป็นยังไงครับตัวนี้ท้องว่างหรือทำมาแล้ว
ต้นนี้ท้องแล้วครับ
ท้องแล้ว จักเดือนครับท้อง
สามเดือน
สามเดือน
ต้นโตสามเดือน
โคมตัวสามเดือนเฮาเฮาประกันท้องให้บ่ห้อย
ประกันท้องครับ
ประกันท้องซื้อสองได้สามเลยเนาะอ่าพี่น้อง ซื้อสองได้สามนี่เท่าไหร่ครับชุดนี้
สี่หมื่นสามพัน
สี่หมื่นสาม ยังต่อได้เนาะครับเนาะอ่าแล้วก็โคมหน่อยเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองต่อรองได้ทั้งคู่อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง
เจ็ดเก้าแปดสาม
เจ็ดเก้าแปดสาม
ครับ
อ่าห้อยหยังก่อนฮะ
พรพัฒน์ฟาร์มบึงกาฬ
พรพัฒน์ฟาร์มทั้งบึงกาฬนะครับเนาะ
แม่นครับ
มีรถส่ง
มีรถส่งครับ
อ่าใกล้ไก่กะคุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะซ้ำใดก็ได้ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผู้ใดหางัวเลี้ยง เป็นตะเลี้ยงครับราคาถือว่า อ่ามันเป็นตะเลี้ยงนะอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับ ผู้อยากเลี้ยงงัวครับบ่ถือบ่แพงเกินไปครับพี่น้อง
หูเชื่องครับ
อ่าได้ ได้ลูกตัวแม่ทั้งสองโคมเด้อพี่น้องอ่า ครับสามสิบเอ็ด อ่าตัวนี้แม่ท้องว่างตัวนี้เพิ่นผสมไว้ให้แล้วเรียบร้อยประกันท้องให้พร้อมครับสี่สิบ สี่สิบสามบ่เหรอตัวนี้อ่ะ มักโคมใดกามาจัดไปครับพี่น้อง หรือว่าอยากยกไปก็แห้งคักครับพี่น้อง ราคาพอถึงแสนได้ อ่า หาโตครับในท้อง
เจ็ดหมื่นห้าครับ
ฮะ
หมื่นห้าพัน
เจ็ดหมื่นหาเนาะครับเนาะถ้ายกเซตไป ซื้อซีได้หาเจ็ดหมื่นหาเอาอยากยกอยากแยกก็มาคุยกันเบิ้งครับผมอ่ะฝากพี่ เจ็ดหมื่นหาก็ต่อรองกันเอาถ้ามักน้ำก็ได้อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมา อ่าอยู่ตลาดห้วยหินลาดครับพี่น้อง อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันศุกร์ครับผม อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ครับพี่น้อง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะเบิ่งแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม อ่ะพาพี่พาน้องไปลุยครับ ราคาสิเป็นยังไงมื้อนี้ หัวกะหลาย มาตรฐานอยู่ครับตลาดห้วยหินลาดก็ได้ เอาไปลุยครับผม ได้ยังมาหอยทง
แม่ลูก
แม่ลูก
ครับ
ลูกตัวแม่ป่ะนี่
ลูกตัวแม่ ลูกตัวเมีย
แม่ลูกแดงจึ้งครึ่งครับพี่น้อง
ครับ
แม่ขาวลูกแดง
แม่เพิ่นก็ว่าผสมแล้วเด้แต่ว่ายังบ่ทันตรวจ
แม่ว่าสมแล้ว
ครับ
สมหยังครับมา
หน้าที่สมโตครับ
สมโตบ่ ได้จักเดือนเจ้าของเก่าเพิ่นว่า
เพิ่นว่าสี่ครับ
ประมาณสี่เดือน
ครับ หนึ่งผมยังบ่ทันตรวจ
ยังบ่ทันเช็คเนาะ ก็มาคุยกันเบิ่งเปิดเท่าใดเนาะ
เปิดได้ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นเนาะ
แม่ลูก
ซื้อสองอาจจะได้สามแม่ลูกลูกตัวแม่ท้องสี่เดือนเป็นลูกที่ใดเพิ่นเนาะอยู่ในท้อง
ลูกสองครับผมมี
ลูกสอง สูงกับประมาณร้อยสามสิบบวก
ครับ
ร้อยสามสิบ
งัวสดสด
บวกอาจสิร้อยสามสิบห้าลูกที่สองเนาะอ่า เบิ่งลูกนี่ครับพี่น้อง ทรงลูกคักแม่นี่ สมหยังมาบ่นี่พี่น้องแม่ตัวนี้
สมโตคือกันนี่แหละมันมีใบมากแม่น
สมโตเนาะ ทรงลูกดีครับลำโตยาวได้พี่น้องสาวน้อยตัวนี้ สูงร้อยยี่สิบแล้ว เปิดหาหมื่น
เปิดหาหมื่น
ต่อได้
ครับ
อ่ะมี ตัวอื่นอีกบ่ล่ะ
ก็มีเถิกน้อยสองตัวสายขุน
สาย ขุนสายเนื้อเนาะ
สายเนื้อ
เล่ตัวหนึ่งกับ <coughs> อ่าบักดำนี่ตัวหนึ่งพี่น้อง หนุ่มดำกับหนุ่มน้อยเล่เปิดตัวเท่าไหร่ล่ะ
ตัวนี้เปิดไว้สิบแปดห้าร้อยครับ
สิบแปดห้าร้อย
ครับ
สูงกับสีว่างน่าจะเกือบเกือบร้อยยี่สิบห้าอยู่พี่น้อง ตัวน้อยประมาณร้อยยี่สิบตัวดำสิบแปดห้าร้อยตัวน้อยเท่าไหร่ก็
สิบห้าห้าร้อยครับ
สิบห้าห้าร้อย
ครับผม
ต่อได้เนาะ
ต่อได้
อ่าแม่ลูกนั่น
หาหมื่น
แม่ท้องน่ะห้าหมื่น
ครับ
ต่อได้ทุกตัว
ครับผม
อ่าเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหกศูนย์หนึ่งครับ
เก้าหกศูนย์หนึ่ง
ครับ
หอยธงชัย
ครับผม
วานอนนิวาสอ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม
ครับผม
ครับผม สาวน้อยนะนะครับทั้งนั้นแม่ลูก ดีครับพ่อบุญเย็นได้ยังมาครับ
แม่ลูกครับ
โอ้จัดเล่มาให้เนาะมือนี่เนาะ
สายเนื้อครับสายเนื้อ
ผู้ใดหาหน้าหนาสไตล์เล่ครับ แม่ลูกลูก ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
นี่พี่น้องลูกสาวนี่สูง ร้อยยี่สิบบวกครับตัวนี้
ครับสายเนื้อครับ
เออแม่นี่เป็นยังไงพ่อท้องว่างหรือทับมาแล้วแม่กระท้อง
แม่ท้องแล้วครับท้องแล้วครับ ครับ
ตัวนี้เป็นลูกที่ใดเพิ่นพ่อตัวนี้
ลูกที่แรกครับลูกที่สองในท้องครับ
ลูกแรก ลูกสองในท้อง
ครับ
แม่นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวก
ครับ
เอ่อจักเดือนครับพ่อท้องตัวนี้
ท้องได้สี่เดือนครับ
สี่เดือนเขาประกันท้องบ่
ประกันท้องครับ
ประกันท้อง
ครับ
ไอ้เล่ทับทับเล่หรือทับมันในท้องเพิ่น
ทับบามันครับทับบามันแดงครับ
ทับบามันเนาะอ่า
ครับ
แม่เล่ทับมันครับสี่เดือนประกันท้องเปิดเท่าไหร่พ่อชุดนี้
เปิดหามื่นครับ
ห้าหมื่น
ครับ
ยังต่อรองได้เนาะ
ครับตัวร่องได้ครับ
อ่ะเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องหนาๆยาวๆครับสไตล์ชาโลเล่เบิ่งเบิ่งแม่เพิ่นผู้ใดหาเล่แม่ลูกซื้อสองได้สาม
ครับ ครับ
เปิดห้าหมื่นอ่าก็ยังต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับตัวร่องได้ครับ
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกเก้าหก
หกเก้าหก
หกหกสองเจ็ด
หกหกสองเจ็ด
พ่อใหญ่บุญเย็นครับ
ทางวานอนเนาะพ่อเนาะครับผม
ครับทั้งวานอนทั้งบ้านโคกแสงครับผมครับ
ครับส่งทั่วประเทศอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับตรงทั่วประเทศครับ
อ่าเจ้านี่ส่งทั่วประเทศเด้อพี่น้องผู้ใดที่สอบถามมาว่ามีนายห้อยอ่าภาคเหนือส่งเท่าใดภาคนั่นภาคนี้ส่งเท่าใด
ครับ
อ่าโทรมาสอบถามก็พ่อบุญเย็นเบิ่งเนาะถ้ามากนำเอาขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ ครับ ส่งได้ครับ ครับผมครับครับ
ครับผมราคาได้กันเพิ่นไปเด้อพี่น้องทั่วประเทศเลยครับผม
ครับ ครับ ราคาเบาๆครับ
ครับซื้อสองได้สามครับพี่น้อง
ลูกตัวเมียหนาๆครับซื้อสองได้สาม
อ่าประกันท้องให้เด้อพี่น้องชุดนี้อ่ะฝากของพ่อบุญเย็นไว้ครับผม
ดึงไปร่วมกัน
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่บอกมาเลย
อ้าว
ก็ย่างคือผู้เบาเลยเนาะ
แม่สาวทั้งสอง
ครับ
สาวทั้งสองเนาะ
ครับ
เอาตัวน้อยนี่คือสิแม่นเลมัน
แม่นครับ
อ่าแดงๆนี่พี่น้องสาวน้อยตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าเปิดเท่าไรล่ะตัวนี้
เก้าเอ็ดห้าร้อยครับ
เศร้าเอ็ดห้าร้อยเอาหน่อยครับพี่น้องราคาเบาๆเศร้าเอ็ดห้าร้อยสไตล์เลมันครับพี่น้องหลังตรงๆแดงๆเครื่องดำอ่าเศร้าเอ็ดห้าร้อยต่อรองเอาพี่น้องแล้วก็แม่สาวคอติดดังๆนี่เออหนาดีครับพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกอ่าคนก็ยืนอยู่โพ้นจักหน่อยเปิดเท่าไรล่ะตัวนี้
สามสิบห้าร้อยครับ
สามสิบสามหมื่น
ห้าร้อยบาท
กับห้าร้อยเนาะอ่าบ่แม่นสามหมื่นห้าเด้อพี่น้องสามหมื่นนิดๆอ่าก็ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
อ่าสามหมื่นห้าร้อยแล้วก็
เครื่องดำพูดโตเก้าเอ็ดห้าร้อย
เศร้าเอ็ดห้าร้อยต่อรองได้เครื่องดำเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เบิ่งเบิ่งถ่ายเบิ่งหางเพิ่นกันนะพี่น้องอ่านี่พี่น้องหนังหนาดีเครื่องดำท้ายใหญ่สามสิบห้าร้อยกับสาวเอ็ดห้าร้อยอ่ะเบอร์โทรละ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าสองห้า
หกห้าสองห้า
สามสี่ห้าครับ
สามสี่ห้าห้อยดาว
ห้อยดาวครับ
ทางมานอนนี่เนาะ
ส่งฟรีร้อยกิโลครับผม
อ่ะร้อยกิโลส่งฟรี
มานอนคุณแล้วครับ ครับ
ครับผมเอาคุณหลายๆครับผมครับฝากของน้องชายไว้ครับผม
ครับผม
บ่ต้อง
อย่าไปใกล้เขาเด้ <laughs>
บ่ย่านเลยมันเก่ง
อย่าไปหยอกเขาบ่
จะดื้อตัวมากเลย
แม่ลูกลูกตัวแม่บ่ครับนี่
แอน
อ่า เปิดเท่าไหร่ล่ะครับคมนี่
หกสิบห้า
หกสิบห้า แม่ขาวลูกแดง
ร้อยกิโลทรง
อ่า ลูกสาวนี่สูงน่าจะร้อยยี่สิบบวกแล้วพี่น้องเครื่องดำๆบางใหญ่ทรงลูกหน้าหนา ตัวนี้เป็นลูกที่ใดบ้างครับตัวนี้
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ
แม่น
แม่เพิ่นเป็นยังไงครับตอนนี้ท้องว่างหรือทำมาแล้ว
แม่ยังบ่ทันได้ครับ
แม่ท้องว่างอยู่เนาะ
ว่าง
อ่า สูงร้อยสี่สิบห้าครับทั้งแม่เพิ่น แม่บดบดครับ เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูก เอาเบิ่งลูกสาวนี่ใส่พ่ออย่างมาพวกนี้ครับพี่น้องติดดังๆอยู่คอ เปิดอยู่เท่าไหร่ก็พ่อ
หกสิบห้า
หกสิบห้า ต่อรองเอาเนาะ
ต่อรองกันได้
ครับผมเอาเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งหกศูนย์เก้า
หนึ่งหกศูนย์เก้าอ่าพ่อหยังก็เหรอ
บ่เก่ง
พอเจง
พ่อเก่ง อ่าทั้ง
เซกา
เซกาเนาะผมก็ลืมเลยเนาะ เห็นหน้าเห็นตากันสองสามนัดแล้วแล้วจัดมาแต่ละเทื่อจัด
นี่ลูกที่ไว้คนนี้เนี่ยลูก
โคม โคมงามๆ
ตัวเนี่ย
สีไว้บ่นี่
เออลูก
โอ้ผมว่าอยู่พี่น้องหลายๆอยู่คอนี่ นึกว่าเพิ่นติดด่างน้ำแม่เพิ่นบ่ได้แท้เป็นลูกซีวายศูนย์เก้าหกเนาะ
ครับผม
เอาผู้ใดมาลูก อ่าสาวครับซีวายศูนย์เก้าหก
สีขาว โอ้ อย่าเก่งเถอะเว้ย
พรรษาเพิ่นได้เพิ่นบ่ย่านเด้อเจ้าสิใหญ่มาแต่ไส <laughs> เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเปิดหกสิบห้าเนาะ อ่ะ มากลับมาเว่ามาคุยมาต่อรองกับคุณพ่อเบิ่งครับอ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม ได้ยังมาครับพ่ออิน
เด้
แม่สาวบ่ครับนี่
แม่สาว
แม่สาว ไอ้ท่านทัพท่านสมมาไปครับ
ยังยังครับยังยัง
สาวผมมาจันเนาะ สูงน่าจะร้อยสามเจ็ดครับตัวนี้เครื่องดำหนาครับ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
สามสิบเจ็ดห้าร้อยแม่สาว หนาๆครับตัวนี้พี่น้อง กาสีพร้อมผสมแล้วล่ะเนาะ
ครับความสมแล้วล่ะงัวซ้ำเนี่ยล่ะ
อ่าเหลียวเบิง ครับ ได้ไหมตัวครับมื้อนี้
เห็นมาสาม
สามสิบเจ็ดห้าร้อยโอ้ช่วงหลังผมนี่
ครับ
สามสิบเจ็ดห้าร้อยแม่สาวแล้วก็มาทั้งแม่ลูก
แม่ลูก
ลูกตัวผู้เนาะทั้งนั้นอ่า
ลูกตัวผู้สีแดงจึงครึ่ง
แดงจึงคืงนุ่มรอทั้งนั้นเป็นลูกที่ใดเพิ่นครับตัวแดงๆนั่น
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองแม่เป็นยังไงครับตอนนี้
แม่สมแล้วบ่ทันได้พัน
สมแล้วยังบ่ผ่านรอบ
ครับ
ไอ้ใส่ยังมาครับ
ห่วยใส่พริกแดงบอกใบมันก็บ่ได้เอามาเจ้าดอก
สมใบสมหลอดเนาะ
ครับ
อ่ายังบ่ทันผ่านรอบก็ไปรุ่นเอา แม่ลูกลูกตัวผู้ครับแดงจังครึ่งเออย่างเวียนไปให้เบิ่งลูก แม่นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกเครื่องดำๆเปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
เปิดห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าต่อรองเอา
ต่อรองได้ครับ
ครับผมอ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
แปดเก้าห้าเก้าครับ
แปดเก้าห้าเก้าห้อยอินเนาะทางบ้านม่วง แม่สาวสามสิบเจ็ด
ครับห้าร้อย
ต่อรองได้สามสิบเจ็ดห้าร้อยอ่าต่อรองเอาแล้วก็แม่ลูก เท่าไดก็ละแม่ลูก
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าอ่าต่อรองได้ทั้งคู่มีรถส่งน้อยเนาะ
ครับครับ
ครับผมอ่าขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับฝากพี่ฝากน้องไว้ครับของห้อยอินเด้อพี่น้อง ห้อยสร้าง
สามหมื่นสามหมื่นห้าต่อรองได้
สามหมื่นห้าพัน
ครับครับ
เป็นแม่ท้องว่างหรือทับมาแล้วเนาะ
แม่ท้องว่างแยกลูกมัน
โอ้แม่แยกลูก
งวดสดได้งวดลูกแรกลูกสองนี่แหละลูกตัวนี้
นมยังไข่องลงอยู่
แมนเอาแยกได้สองมือสามมือแล้ว
แยกสองสามมือแยกลูกแม่แยกลูก ถ้ามีลูกอีกประมาณลูกที่สองเนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
สูงร้อย
ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่แล้ว
สี่สิบห้าบวกครับพี่น้อง ดีบ่ดีอาจจะฮอดร้อยห้าสิบด้วยพี่น้องทั้งไทยนี่
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าต่อรองได้
ครับครับ
อ่ามีอีกบ่ครับ ตัวเดียวนี่บ่
อีกตัวนึงเลยดูคุณ
ห้อยสร้างครับครับผม อ่า สาวน้อย
ครับสิบเก้าห้าร้อยต่อรองได้
สาวน้อยสิบเก้าห้าร้อย เสียกของขาเท่าไหร่ อ่า สาวน้อยตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ก็ละห้อยสร้างตัวนี้
หมื่นเก้าห้าร้อย
หมื่นเก้าห้าร้อยต่อรองได้เนาะ
ครับครับรถได้คู่ตัว
ลดได้ถึงสองตัวเอาเบอร์โทรครับผมศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า หกห้าหก
หกห้าหก
สี่สี่หนึ่งเจ็ด
สี่สี่หนึ่งเจ็ด ห้อยสร้าง
คุณแพนตายเบิดคุณสากับกำลังสิตาย
สรุป เอาจะเฝ้าตายจะเฝ้าตายอยู่น้ำกันเป็นหมู่กันซะก่อน เอาฝากของห้อยสร้างไว้ครับพี่น้องสิบเก้าห้าร้อยแล้วก็แม่
ครับครับ
แยกลูกทั้งพุ่น
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าอ่ามาต่อรองเอา
ครับ
ครับผมอ่ะฝากของห้อยสร้างไว้เด้อพี่น้อง เครื่องดำครับแม่นี่ เครื่องดำโค้งสร้างดีครับได้สูงตัวนี้ ตัวนี้สูงน่าจะ เกือบเกือบร้อยห้าสิบพลพี่น้องนี่เครื่องดำดำ
งัวมันสดดีเลย
ครับแข้งขาดีเนาะ
ครับดีประกันประกัน
ประกันแข้งขาให้เอาขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะแม่ลูกพ่อจอม
ตัวเมีย สวย
ออก นี่บอกว่า แม่ใหญ่ๆนี่เนาะ แม่ลูกลูกตัวเมียครับพี่น้อง ได้จักเดือนแล้วพ่อน้อยๆนี่
ว่าให้มันท่านได้พอเดือนอยู่บ่
ยังบ่พอเดือนเนาะสิประมาณย่างดนกันสิบางเดือนละพี่น้องเบิด ย่าง ย่างดน เป็นลูกที่ใดเป็นพ่อตัวนี้
ที่สาม
ลูกที่สาม แม่นี่สูงอ่าน่าจะ ร้อยห้าสิบครับพี่น้อง ลูกผสม เล่ครับแม่เพิ่นนี่ ใหญ่ยาว ครับ เล่มั่นมั่นเล่ทั้งแม่เพิ่นนี่ แล้วก็ลูกตัวแม่ เปิดเท่าไหร่พ่อชุดนี้
ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองเอาผู้ใดมักใหญ่ๆครับพี่น้องห้าหมื่นสองมาต่อรองเอา เอาเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
สอง สองแปดเก้าศูนย์
สองแปดเก้าศูนย์ พ่อจอมอ่าทั้งคุณละคำนะพ่อเนาะวานอนนิวาสอ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม แม่ลูกลูกตัวแม่เด้อนี่ สูงใหญ่ครับแม่เพิ่น อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ
ไปซื้อเสียได้เลย
ของไผนะครับเนาะแม่ลูก
ผมเนี่ยครับ ซื้อหามันสอง
อันเนาะลูกเพิ่นเนาะ
ครับลูกตัวเมียครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย เปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
ห้าสิบห้าครับผม
ห้าสิบห้าอ่ะเบิ่งแม่เพิ่น
ครับลูกตัวเมียลูกแรก
แม่ลูกลูกตัวเมีย ลูกแรก แม่นี่สูงประมาณ น่าจะร้อยห้าสิบ เป็นลูกแรกครับพี่น้อง เครื่องดำ เล่มั่นครับพี่น้องสาวน้อย ได้จักเดือนนะครับน้อยๆนี่เนาะ
เดือนครับสองเดือน
สองเดือนเนาะ
ครับ สองเดือนกว่าลูก
ครับสองเดือนกว่าแม่ลูกหนาๆครับสไตล์ออกเล่มั่น
ครับเดือนยี่สิบห้า
เลือดเยี่ยมหาเล่เยี่ยมหา
ใหญ่ดีครับลูกแรกพ่อม
ครับ ผสมอย่างมาบ่ครับลูกสาวนี่
ลูกกระสมเล่กันครับ
สมเล่เนาะ
ครับผม
อ่า โครงสร้างสูงใหญ่ผู้ใดมักใหญ่ๆครับ ใหญ่ยาวทั้งแม่เพิ่นนั่นเปิดอยู่เท่าใดก็ครับ
หามื่นหาครับผม
ห้าหมื่นห้าต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์โทรนี่โอ้ยเบอร์โทร
ได้อยู่บ่
จำบ่ได้ครับเบอร์โทร
จำบ่ได้ อืมมันจะได้เบอร์กูใส่ได้นี่
เอา
เอาเบอร์พี่ไทยก็ได้ครับ
ฝากนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ดแปด
เจ็ดห้าเจ็ดแปด
ครับ
อ่า
มีหยังก็ติดต่อมาเลยครับทั้งผมเลยครับ
ห้อยห้อยหยังก็
ห้อยสวนตะลวนเนี่ย
ห้อยสวนอ่างัวห้อยก้านอ่าแต่ว่า
มันจะเป็นของผมนี่แหละ
ฝาก ฝากเบอร์ห้อยสวนไว้ อ่า
เบอร์โทรเปลี่ยนเบอร์ไม่ไม่ได้จับเบอร์บ่ได้
ครับ เบิ่งหางพี่น้องหางก็เกือบตกดินหางยาวดี
โค้งไงดี
โครงสร้างสูงใหญ่เนาะอ่า ได้ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องหาสิบห้ามากับมาต่อรองเอาครับผมยาวอาลาดครับทั้งแม่เพิ่นนี่พี่น้อง อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม ได้ยังมาเนี่ยพ่อทองพันมื้อนี่ ได้สาย สายขุนสาย เนื้อ
เหลืออยู่สี่ตัว
ตัวนี่สูงสูงนี่เปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้
เปิดไว้ซับแปด
เศร้าแปด สูงน่าจะร้อยสามสิบห้า
สามสิบห้า
เศร้าแปด ตัวขาวนี่เท่าไหร่พ่อ
ตัวขาวนี่ว่าเศร้าสอง
เศร้าสองตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบ ห้ายี่สิบเจ็ดนี่แหละพี่น้อง ตัวแดงๆเท่าไหร่พ่อ
ว่าเศร้าเอ็ดตัวนั้น
เศร้าเอ็ด ตัวนี้สูงร้อยยี่สิบห้าอ่า ตัวน้อยเท่าไหร่พ่อ
ตัวน้อยนี่ว่าสิบห้าหมื่นห้าตัวนี้
เท่าไหร่ก็
หมื่นห้า
หมื่นห้า ยังต่อได้พ่อพ่อตัวนี้
ก็ได้นิดหน่อย
ต่อได้นิดหน่อยอ่าสูงกับประมาณร้อยยี่หมื่นห้า เอาฝากเบอร์โทรไปนะพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
หนึ่งศูนย์สามเก้า
หนึ่งศูนย์สามเก้าอ่าพอต้องพันเนาะ อ่าได้สายเนื้อสายคุณมาเมื่อนี้เอาขอบคุณหลายๆพ่อครับผมอ่ะฝาก อ่า หนุ่ม น้อยของพ่อทองพันไว้ครับมีสี่ หนุ่มอ่า มักตัวใดครับมาต่อรองเอามักตัวใดก็ได้พี่น้อง โอ้หอยยา ซื้ออยู่นี่บ่เรือมาแต่บ้านนี่
มาแต่บ้านครับ
มาแต่บ้าน
เอิ้น
เสี่ยวลงบ่
เอาลงมาได้มันตื่นคน อยู่บ้านหูว่ามันหยัง
เพิ่นเป็นพ่อคุ้มฝูงบ่หรือเป็นเนื้อนี่ตัวนี้
โอ้เพื่อนมันปีเป็นพ่อพันธุ์ไงหัวยาวไหมครับ
โอ
ฝูงก็ได้
้ สาย
ทางเนื้อก็คัดได้นะ
สายหู
ขายราคาเนื้อเลย
เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้อยู่
ครับ
แต่ว่าทางเฮามันบ่ค่อยนิยมเนาะ
ครับ
สายหู เออมีผู้บอกให้ผมหาให้เบิ่งอยู่เด้อพ่อพันธุ์สายหูนั่น
ขายหัวตัวนี้เลยว่าอายุหน่อยๆนี่
ครับ อายุหลายปานใดแล้วครับนี่
อายุก็สิสองปีหน่อยๆนี่แหละครับ
สองปีกว่า
ครับ
กำลังคล่องแล้วพี่น้องถ้าซ้ำนี่ อืม
ตื่นตลาด
คน ตื่นตลาดบ่ติ
เยี่ยมกูกินยาแล้วทางดำอยู่
เออเป็น เป็นทรงตื่นๆแหละครับพี่น้องว่าสิบอกห้อยยาเพิ่นเอาลงรถอยู่เพิ่นว่าเพิ่น มันตื่นครับ
เด็กตื่นมันตื่น
ย่านสิย่านเอาบ่ฟัง สายหูเด้อพี่น้องนี่พอสายหู มันได้หูทั้งพ่อหรือได้หูทั้งแม่บ่นี่ตัวนี้
<laughs> ได้ดังพอเหรอครับคือ
ทั้งพ่อเนาะ
ครับ
หูกายปาก อ่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มึงเอาพี่น้อง ถ้าโหดร้ายก็ จัดไปเนื้อก็ได้
โอ้ก็ยังเนี่ยผมไปเอามาเมื่อวานเนี่ยก็ผมก็จับเสียกจูงย่างอยู่เด้
เออ มาเห็นคนแปลกหน้าเห็นคนหลายนี่อาจจะบ่ไว้ใจสถานการณ์ครับพี่น้องก็เลยทรงเป็นตื่นๆ
เออจูงย่างอยู่เนาะหมู่บ้าน
ครับ สูงน่าจะร้อยห้าสิบขึ้นอยู่บ่
ครับ
เปิดไว้เท่าใดล่ะนี่
ตัวนี้เอาสี่สิบห้านึงนะครับ
สี่สิบห้า
สี่หมื่นห้านึงไหม
มองมองห้องบ่นี่หรือจังได
มองห้อง
ห้องยังต่อได้อีกอยู่บ่
มองขายสี่หมื่นสามครับ
สี่สิบสาม
ครับ
เว้ากันตรงๆมองเอา
ตรงตรงเลยมองเอา
ครับเอาฝากเบอร์โทรไปแหน่ห้อย
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
ห้าแปดหกเจ็ดครับ
ห้าแปดหกเจ็ด
ครับขายราคาเนื้อเอาไปคุ้มฝูงก็ได้
เอ่อผู้ใดอยากเอาไปปรับโครงสร้างเนาะอยากได้งัวสูงๆ
แม่นครับ
อ่าผู้ใดมีงัวเตี้ยๆมันมันตัวใหญ่แต่ว่ามันเตี้ยอยากได้พอสูงๆไปปรับโครงสร้างครับพี่น้อง
เอาเพื่อนมันหู้อยู่แต่ว่ามันตื่นตลาดที่ซื้อจุงย่างกินยาทั้งขาขางทางดำก็ได้
ครับ ครับเอาจูงย่างข้างทางดำบ่ตื่นรถตื่นหยัง
บ่ตื่นครับ
อ่าแต่ว่ามาเห็นคนหลายได้ยินเสียงผู้เสียงคนแล้วส่งตื่นแล้วครับพี่น้อง
ขีดกินคือ
สีสีหยังคือสีเพิ่นเขาเอิ้นแบบนี้
จังมาแล้วครับสีมุมมุมสีจังไงล่ะ
ครับพี่น้องสีมุมๆเข้มๆครับแข้งขานี่ดีอยู่เนาะประกันให้
ขาดีประกันครับ
ครับเอาผู้ใดมักโครงสร้าง
แจ้งประกัน
สูงใหญ่ครับสายหูสี่สิบสามเลยพี่น้องมองเอาเลยนี่
เอาเลย
ครับอืม
เว้ย
เท่าไดล่ะขี่ให้หมู่เบิ่งอยู่นี่
ยี่ผู้เบิ้งนี่ตัวละสองหมื่นปลายครับ
สองหมื่นกว่าเนาะสายเนื้อโอ้ผู้ช่วงนี้ควายส่วนมากจะเป็นสายเนื้อครับพี่น้องมีแต่ตัวผู้
ใส่ตะกร้าเลยไอ้แต่งใส่ถุงไว้
อันนี้ขายเป็น
ขี่รถไปเลยถุงละเครื่องโลถุงละโลโอ้เราก็ดีเนอะมันเศร้า
ตอนเนาะ
ตัวได้ละพ่อผู้ใหญ่
น้องม่วงอ่ะนะ
ห้าหมื่นเอา
ไปเอาน้ำบ้านเขาใส่ตะกร้าพวกนะตอนแต่งใส่ถุงไว้แล้วถุงละเครื่องโลถุงละโล
เท่าได้แล้วครับได้กันแล้วสาวหนึ่งสายเนื้อเนาะตัวผู้ครับสูงกะสิว่างร้อยยี่สิบเจ็ดสาวหนึ่ง
ไหน
อ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อทางตลาดโคกระบือห้วยหินลาดครับผมมาพบมาพ้อกันได้ทุกวันศุกร์ครับ อ่ามีทั้งสายเลี้ยงสายขุนครับมื้อนี้ก็ได้ อ่ะราคากันยังพอฟังพอเลี้ยงอยู่ สำหรับผู้อยากได้งัวได้หยังไปเลี้ยงก็มาเลาะมาชม อ่าตลาดโคกระบือห้วยหินลาดได้ครับทุกวันศุกร์เด้อพี่น้อง อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ